Ah, endlich Feierabend. Ich habe bereits die Arbeit fertig gemacht. Ich habe schon die Arbeit fertig gemacht. เอ๊ะ ว่าแต่ bereits und schon เหมือนกันไหมนะ ใช้แทนกันได้หรือเปล่า German 1 Minute วันนี้เรามีคำตอบค่ะ จริงๆ แล้วคำว่า schon ที่แปลว่าเรียบร้อยแล้ว กับคำว่า bereits ที่เติม s ทั้งสองคำมีความหมายเหมือนกันก็คือเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้ยินการพูดว่า ich habe schon gegessen oder ich habe bereits gegessen ก็ได้ ทีนี้หลายคนอาจจะงงว่าแล้วทั้ง schon และ bereits นั้นสามารถใช้แทนกันได้ตลอดเวลาทุกอย่างเลยหรือเปล่า จริงๆ แล้วก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะถามถึงความแตกต่างที่มีอยู่เล็กน้อยก็คือคำว่า schon นั้นอาจจะฟังดูลำลองมากกว่า ใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่า ส่วนคำว่า bereits ก็อาจจะฟังดูเป็นทางการขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเท่านั้นเอง Ich habe schon gegessen ฉันกินข้าวแล้ว Ich habe bereits gegessen ฉันรับประทานหรือทานข้าวแล้ว ทั้งสองคำเหมือนกันแต่ความทางการต่างกันเล็กน้อย และนี่ก็คือการไขข้อข้องใจระหว่าง schon กับ bereits ใช้ครั้งต่อไปทุกคนคงจะไม่งงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ German 1 Minute วันนี้คุณครูไปก่อน Tschüss ว่าแต่ bereits und โอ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 ใช้แทนกันได้หรือเปล่า อันเนี้ย one minute ของจริง
เออ
ใช่ปะ
แท้แน่นอน
สั้นมาก